คือถือว่าตอนนี้ทุกคนแย่ครับรายได้ก็หดลงไม่เหลืออะไรนะครับ
ตอนนี้ค่าน้ำค่าไฟไม่มีจะจ่าย เนี่ยเครียดเนี่ย
อืม ครับผม
แย่
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชุมชนวัดคลองเตยในสองนะครับเราวันนี้เรามาช่วย ห้าร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือนนะครับโดยการจัดหาข้าวสารไข่และก็น้ำมันพืชนะครับมาให้พี่ๆน้องๆที่ชุมชนวัดคลองเตยในสองครับ
ก็ดีใจมากเลยนะครับเพราะได้เป็นข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่เนี่ยนะครับถือว่าเขายังอยู่ได้เป็นอาทิตย์เนาะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่มาช่วยแบ่งปันความสุข นะครับไม่ให้ชาวบ้านได้มีกิน นะครับประหยัดการที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนนะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดเลยครับ
รู้สึกว่าดีใจ
ดีใจ
ที่ว่า เหมือน ไม่ทอดทิ้งกัน
ครับผม
แบบ ยามที่แบบโควิดมาก็ มีแบบผู้ใหญ่ใจดีเอาของมา ช่วยชาวบ้าน
คนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนที่ใช้แรงงานนะครับเมื่อเกิดการล็อกดาวน์ขึ้นมาเขาไม่สามารถที่จะทำงานได้ก็ขาดรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ชีวิตอยู่การที่จะมีอาหารการกินให้ผ่านพ้นไปได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นเราก็เลยมองว่า เราน่าจะมีส่วนช่วยนะครับชุมชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับซึ่งเราก็ทำมา สองพัน กว่าครัวเรือนนะครับเราจัดหาไข่ข้าวสารและก็น้ำมันพืชนะครับเราช่วยไป สองพัน กว่าครัวเรือนและเราก็จะไม่หยุดนะครับเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีแรงสนับสนุนให้พวกเราได้ทำต่อนะครับ